<laughs> สลามใช้3 บาท โอ้ยน่ารักเนาะ30 บาทบ้าง3 บาทบ้าง You are the late last 2023 candidate in Miss Supranational. I love really thank you. แอบเมื่อยเหมือนกันนะคะเนี่ย อุ๊ยจะถึง50,000แล้ว50,000ไลค์แล้วก็ไปอาบน้ำดีกว่า แล้วถอดได้อย่างนี้ เดี๋ยวเราทำการกระตุ้นเลือดลมบนผิวหน้าด้วยกัน tap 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 ตบตบตบนิดนึง คิดเองเออเองนะคะ ว่ามันจะดี ไม่ต้องถอดนะคะ เราถอดเป็น final เลิศ This is your time. Yes. It's now or never. This is the last time I'm gonna be in pageantry. Last time. The third time is a charm. โอ้เราต้องเอามาออกก่อนที่มันจะเริ่มแห้งนะ เดี๋ยวหน้าเราจะแห้งโอเคงั้นเอาออกละปึ้ง <gasps> หน้าใสเลย ว้าว อุ้ยมันเหมือนยังมีเครื่องสำอางติดมานิดนึง แล้วก็เช็ดสะอาดแล้วนะคะคุณผู้ชม ว้าว ว้าว ฟิลเตอร์เขาดีจริงๆ <laughs> ฉ่ำมาก Try Miss Earth. I'm over age already. MUT is the only stage that I can go right now. Otherwise, gonna be Mrs. Universe or Mrs. World, something like that. But I'm coming here is not because I have no places to go. It's not like that. This is the biggest stage in Thailand, the best number one in Thailand. So พรุ่งนี้พร้อมเต้นไหมคะแม่ทรายเหรอ พร้อมสุดๆค่ะฮัลโหลแม่ทรายพร้อมไม่ต้องถามว่าพร้อมเต้นพร้อมเต้นพร้อมแล้ว พร้อมเดินไหมคะ แค่นี้ก่อน หน้าใสเหมือนกระจกแก้ว หน้าเงาเกาหลีสุดๆ นอนได้แล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวจะไปอาบน้ำนอนแล้ว อยากทานขนมเปี๊ยะอะค่ะ What age you? Can you guess how old am I? ถ้ามีสองแบรนด์ต้องการให้ปอปอเป็น brand ambassador ในราคาสิทธิเท่ากันปอปอจะเลือกแบรนด์ไหนเพราะอะไรสองแบรนด์ brand ambassador ในราคา สิทธิสุทธิไม่เข้าใจค่ะ แอบไม่เข้าใจคำถาม รอดูพี่ปอปอเดินสับสับ 50K เย้ Thank you, thank you. อ๋อ มีคนเดาอายุ 21 เอ็นดู พี่ปอปอไปนอน โอเคไล่แล้ว ต้องมงเท่านั้นค่ะ I'm 23 this 21st July, turning 33 ไม่มงจะงงมงมาก ไม่งงจะมงเลย Other candidates from one pageant to the next. น่าสนใจกว่าก็จะ โอ้โห แต่ละคนเป็นนายแพทย์ แล้วก็เป็นแพทย์หญิงกันทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ ฉีดยากันเก่งเวอร์ ไปนอนค่ะ <laughs> อยากตอบคำถามคุณยักษ์ฮุยก่อนเนี่ย เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ ถ้ามีแบรนด์สองแบรนด์มาให้เราเลือกเป็น brand am ในราคาอะไรเท่ากันนะ ทำไมนอนดึกจัง อ๋อ เพราะว่าเช็ดเครื่องสำอางเพลินไปหน่อยค่ะ เมื่อกี้ฟิลเตอร์หลุด ฉีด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 ใช่ไหมคุณมิเชล